อ่ะบางใบนั่น เดินมือตาเตรียม
เตรียมลูก
10 ครั้ง
ครั้ง
เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ตีสวงมันตีสวงมัน
10 11
เด้าพื้นท่าเตรียม
เตรียม
พี่สนามหญ้า
เอาพี่
จับนมจับนม
ให้มันมองอยู่ดอกๆโน่น
ตาตาตาหมอบหมอบหมอบ หมอบ
ไอเขา
หมอบ
พี่
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เออ เด้าพื้นท่าเตรียม
เตรียม
10 ยก
ยก
ช้าช้า งามงามๆปฏิบัติ
คือยังหลอดแง่กูเบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง สอง สาม หก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สามหยุด
ลุก
ครับ
เออไม่ได้ยังสี่มอบ
ครับ
เราคุณท่าเตรียม
ยาม มันด้วย
ต่อรอบไป ต่อรอบ เราไปเรื่อย
วัน
ทวนคำสั่งที่ล่ะ
เราไปเรื่อย เราได้เดา
ได้แล้วใจคอเอง
เราแบบ 3G
เด้าแบบ 3G ทวนคำสั่ง
เราแบบ 3G
เริ่ม
ผมมึงได้ 2G ครับ
เริ่ม
โอ้ยไก่กูตาย
เน็ตมึงสามันบ่เน็ตบ้านมึง บ้านกู
มึงเดี๋ยวใจค่านี้โต๊ะเดียวนั่น
4G จัดไป
4G จัดไป
4G ครับ
ไอ้อันนั้นน็อตน็อตน็อต น็อตน็อต
นี่มันไม่ยกตัวแล้ว <laughs>
แย่งไป